นะครับดังนั้นก็ขอให้พวกเรามั่นใจนะว่า เราเนี่ยได้เรียนเนี่ย2 วัน 1 คืนเนี่ยได้รับความรู้ในเรื่องของการทำไร่อ้อย กลับไปบางคนไม่มีความรู้เรื่องอ้อยเลยนะอย่างน้องๆที่มาเนี่ยน้องๆของพวกผมเนี่ยมาเรียนกันเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องอ้อยเลย กลับไป2 วัน 1 คืนทำอ้อยเป็นแน่นอนอันนี้ต้องยืนยันเลยว่าเป็นแน่นอนแล้วเก่งแน่นอนด้วยเก่งเหมือนอาจารย์กิโดเหมือนกันนะครับ ขอให้พวกเราสบายใจได้ครับการที่มาเรียนในห้องเรียนนี้2 วัน 1 คืน เป็นการเรียนที่เรียนจริงๆให้ความรู้จริงๆไม่ได้เรียนเพื่อขายของ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ผมเรียนเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็ต้องขายของหรือเปล่า ให้ซื้อไอ้นั่นซื้อไอ้นี่ไม่มีครับผมบอกเลยว่าไม่มี นะห้องเรียนตรงนี้เป็นห้องเรียนที่เราต้องการเน้นให้ความรู้จริงๆไม่ได้มาเพื่อมาอบรมแล้วก็เอาสินค้ามาขายบังคับให้ซื้อนู่นซื้อนี่หรือมาเก็บตังค์หลังเอ้ยบางคนผมคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมามีเก็บตังค์ชั่วโมงสุดท้ายไม่มีครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยให้ทุกคนสบายใจได้ว่าชั่วโมงเรื่องของการค้าขายในห้องนี้ไม่มีแล้วก็มาเก็บตังค์หลังการอบรมก็ไม่มี นะเป็นการให้ความรู้จริงๆต้องการให้พวกเราได้รับความรู้จริงๆและเอากลับไปพัฒนาครอบครัวตัวเอง เอาไปทำให้ตัวเองสามารถเพิ่มผลผลิตให้กับตัวเองให้ได้แล้วก็เอาตัวเองให้รอด นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นประโยชน์ กับทุกคนมากกว่านะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับพวกเราคงตั้งใจ ได้รับความรู้เพราะความรู้ตรงนี้อย่างที่บอกครับมันเป็นสมบัติของตัวเราเองที่จะให้ลูกหลานส่งให้ลูกหลานเราได้นะครับ ดังนั้นตั้งใจและอย่างง่วง นะหลายท่านอาจจะรู้สึกง่วงนะเดี๋ยวเราจะมีกาแฟ นะ2 วันนี้กินกาแฟเยอะหน่อยอนุญาตให้กินกาแฟวันละสัก 4-5 แก้วได้ นะกินไปเลยอัดไปเลยนะเอาให้ตื่นตัวเพราะอะไรครับเพราะทุกนาทีเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง ดังนั้นอย่าหลับอย่างง่วงหลายคนง่วง ง่วงไม่ไหวจริงๆยกมือขอกาแฟข้างหลังจะมีกาแฟบริการอยู่นะเป็น 3 in 1 นะครับ ขอกาแฟได้ตลอดเลยไม่ต้องกลัวนะเต็มที่ เพื่อจะได้ไม่ง่วงนะครับแล้วก็รับความรู้ให้ไปได้เยอะที่สุดนะหลายคนอยากจะติดกาแฟสด ตื่นตัวหน่อยนะครับแล้วก็รับความรู้ให้ได้เยอะก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง นะครับยิ่งได้รับความรู้เยอะยิ่งเป็นประโยชน์กับตัวเราและครอบครัวเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งจะได้รับประโยชน์กลับไปขอบคุณครับสวัสดีครับ